ทำอะไรนี่ดูทำบ้านสินะ พุ่นน่ะแมวแมวกระลาบซาบอยู่พุ่นน่ะโอ้ย ดื้อคักเบิ่งแน่เด้อล่ะ เบิ่งติล่ะทำความสะอาดเฮียนเบิดมื้อข่อยบ่ได้ไปไสบ่ได้เฮ็ดหยัง ไอ้จอด เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ ดื้อคักดื้อแน่ แม่ไปเฮ็ดกับข้าวกลับมาแล้วว่าเละเอเปะเลยบัดนี้ ขอถ่ายวิดีโอเบิ่งซะเถาะประจานความมันดื้อมันซะเถาะ โอ้ย พอเพิ่นบ่กล้าปากเด้พ่อใหญ่ฝรั่งบ่กล้าปากเด้เพิ่นนั่งเบิ่งกล้องเพิ่นอยู่เพิ่นนั่งเบิ่งอันหน้าอัน หน้าไอ้ อิหยังก็ล่ะ กล้องวงจรปิดเพิ่นเปิดไว้ในเฮียนเพิ่นรอบเฮียนเพิ่นน่ะเนาะในตัวบ้านก็เปิดซุมุมน่ะนะเพิ่นนั่งเบิ่งหัวอากๆอยู่ข้อยก็มาเบิ่งโอ้ย เฮ็ดบาปแม่แท้จอดบ่แน่ทั้งสองตัวเลยสองแสบนั่น ครั้งนี้เลวร้ายมากเลยนะเด็กสองตัวนี่นะ แย่มากๆเลย จะให้ตีไหมเนี่ยเหรอ ป๊าด มุนเอเล่เลยรอบนี้บะเนี่ย เป็นไงแจ๊คใครทำบอกแม่สิใครทำไอ้จอดเหรอ ทั้งสองตัวนั่นแหละเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ ดูพี่หมีสินะทีนี้โอ้ยสงสารพี่หมีจังเลยนี่ ป๊าด ใส่แตกเอเล่เลยพี่หมีแม่น่ะ มนเอเล่เลยบ้านเนี่ย สิมีหยังได้ล่ะ เดี๋ยวขนของถิ่มบัดอีหลีนั่นแหละ อันอันตู้ตู้โซ่นี่บ่ตู้โซ่ใส่กับข้าวกับน้ำนี่บ่ เอาถิ่มเบิดเมื่อวานนี่คือกันหลังบักใหญ่ แต่ว่าบ่เป็นหยังมันบ่แพง คนอื่นเขาก็ถิ่มคือกัน แต่ก็โพดไปดอกเนาะ หมาข่อยก็เลย ทำลายเบิด ใช่ไหมจอดไอ้แจ๊ค ไอ้จอดไปไหนแล้วล่ะ เป็นตะลิตนแม่บ่แจ๊คเอ้ยมึงเนี่ย เอ้ย ขี้ดื้อคัก
Will you two quit?